สอง วัณณาโรหวัก หมวดว่าด้วยมีผิวพรรณต่างกัน หนึ่ง วัณณาโรหชาดก ว่าด้วยผู้มีผิวพรรณและทรวดทรงต่างกัน เสือโคร่งเข้าไปหาพญาราชสีห์แล้วถามว่า หกสิบ ท่านผู้มีเขี้ยวงาม ท่านได้กล่าวว่า เสือโคร่งชื่อสุภาหุไม่ประเสริฐไปกว่าเรา ด้วยผิวพรรณทรวดทรงชาติ กำลังกาย และกำลังความเพียรหรือ ราชสีห์กล่าวตอบว่า หกสิบเอ็ด สุภาหุ ท่านได้กล่าวว่า ราชสีห์ตัวมีเขี้ยวงามไม่ประเสริฐไปกว่าเรา ด้วยผิวพรรณทรวดทรง ชาติ กำลังกาย และกำลังความเพียรหรือ หกสิบสอง สุภาหุเพื่อนรัก ถ้าท่านประทุษร้ายเรา ผู้อยู่ร่วมกับท่านอย่างนี้ บัดนี้ เราไม่พอใจที่จะอยู่ร่วมกับท่านต่อไป หกสิบสาม ผู้ใดเชื่อฟังถ้อยคำของบุคคลเหล่าอื่นอย่างจริงจัง ผู้นั้นพึงแตกจากมิตรโดยเร็วพลัน และพึงประสบเวรเป็นอันมาก หกสิบสี่ ผู้ใดไม่ประมาท ระแวงการทำลายมิตร คอยจับผิดอยู่เสมอ ผู้นั้นหาใช่มิตรไม่ ส่วนผู้ใด ผู้อื่นยุให้แตกกันไม่ได้ ไม่มีความระแวงในมิตรคนใด อยู่อย่างปลอดภัยเหมือนบุตรที่นอนแนบอกมารดา ผู้นั้นแหละ นับว่าได้เป็นมิตรแท้ วัณณาโรหชาดกที่หนึ่งจบ สอง สีลวีมังสชาดก ว่าด้วยการทดลองศีล พราหมณ์โพธิสัตว์รู้ว่า ศีลสำคัญกว่าสุตตะ จึงได้กราบทูลพระราชาว่า หกสิบห้า ข้าพระองค์มีความสงสัยว่า ศีลประเสริฐกว่า หรือสุตตะประเสริฐกว่า บัดนี้ข้าพระองค์หมดความสงสัยแล้วว่า ศีลนั้นแลประเสริฐกว่าสุตตะ หกสิบหก ชาติและผิวพรรณเป็นของเปล่าประโยชน์ ทราบมาว่าศีลเท่านั้นประเสริฐสุด บุคคลไม่มีศีลมีเพียงสุตตะเท่านั้น ย่อมไม่มีความเจริญ หกสิบเจ็ด กษัตริย์ไม่ดำรงอยู่ในธรรม แพทย์ไม่อิงอาศัยธรรม ชนทั้งสองนั้นละโลกทั้งสองไปแล้วย่อมเข้าถึงทุกขติ หกสิบแปด กษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตรจันทาน และคนเทขยะ ประพฤติธรรมในโลกนี้แล้วย่อมเป็นผู้เสมอกันในเทวโลก หกสิบเก้า พระเวทก็ตาม ชาติก็ตาม พวกพ้องก็ตาม ไม่สามารถจะให้ยศ และความสุขในสัมปรายภพได้ แต่ศีลของตนที่บริสุทธิ์แล้วเท่านั้น นำความสุขมาให้ในสัมปรายภพ ศีลวิมังสชาดกที่สองจบ สาม หิริชาดก ว่าด้วยความละอาย เศรษฐีชาวกรุงพาราณสีพูดกับคนทั้งหลายว่า เจ็ดสิบ บัณฑิตพึงรู้จักบุคคลผู้ไม่มีความละอาย เกลียดชังความเป็นมิตร กล่าวอยู่ว่าเราเป็นมิตรของท่าน ไม่เอื้อเฟื้อการงานที่เหมาะสมกับคำพูดว่า บุคคลผู้นี้มิใช่มิตรของเรา เจ็ดสิบเอ็ด งานใดควรทำ พึงพูดถึงแต่งานนั้นเถิด งานใดไม่ควรทำ ก็อย่าพูดถึงงานนั้นเลย คนไม่ทำเอาแต่พูด บัณฑิตย่อมรู้ทัน เจ็ดสิบสอง ผู้ใดไม่ประมาท ระแวงการทำลายมิตร คอยจับผิดอยู่เสมอ ผู้นั้นหาใช่มิตรไม่ ส่วนผู้ใดผู้อื่นยุให้แตกกันไม่ได้ ไม่มีความระแวงในมิตรคนใด อยู่อย่างปลอดภัยเหมือนบุตรที่นอนแนบอกมารดา ผู้นั้นแหละนับว่าเป็นมิตรแท้ เจ็ดสิบสาม กุลบุตรเมื่อเห็นผลและอานิสงส์ เมื่อนำธุระอันเป็นของบุรุษไปอยู่ ชื่อว่าย่อมบำเพ็ญฐานะที่ทำความปราโมทย์ และความสุขอันนำความสรรเสริญมาให้ เจ็ดสิบสี่ บุคคลดื่มรสอันเกิดเพราะความสงัด และรสแห่งความสงบชื่อว่าดื่มรสคือปีติในธรรม ย่อมไม่มีความกระวนกระวาย ไม่มีบาป หิริชาดกที่สามจบ สี่ ขัดโชปนะกชาดก ว่าด้วยหิ่งห้อย เทวดาคุกคามพระราชาแล้ว กล่าวสอนด้วยการยกขัดโชปนะปัญหาดังนี้ว่า เจ็ดสิบห้า ใครหนอ เมื่อไฟลุกโพลงอยู่ยังเที่ยวแสวงหาไฟ ได้เห็นหิ่งห้อยในยามราตรี กลับสำคัญว่าไฟ เจ็ดสิบหก เขาขยี้โคไมและหญ้าให้เป็นจุน แล้วเกลี่ยลงบนหิ่งห้อยนั้น ก็ไม่อาจให้ไฟลุกโพลงได้ เจ็ดสิบเจ็ด คนโง่เป็นดุจคนใบ้ แม้โดยอุบายไม่ถูกวิธีอย่างนี้ ก็ไม่ได้ผล เหมือนคนรีดนมจากเขาโค ย่อมไม่ได้น้ำนม เจ็ดสิบแปด ชนทั้งหลายบรรลุประโยชน์ที่ต้องการด้วยอุบายวิธีต่างๆ คือการข่มศัตรูและยกย่องมิตร เจ็ดสิบเก้า พระเจ้าแผ่นดินทั้งหลายทรงครอบครองแผ่นดิน อันมีทรัพย์สมบัติอยู่ได้ ก็ด้วยการให้หมู่อมาตย์มีแม่ทัพเป็นประมุข และด้วยการถวายคำแนะนำของหมู่อมาตย์ราชวัลลภ ขัดโชปนกะชาดกที่สี่จบ ห้า อหิตุนทิกะชาดก ว่าด้วยหมองู หมองูกล่าวกับลิงว่า แปดสิบ นี่เพื่อนผู้มีใบหน้างาม เราเป็นนักเลงแพ้การพนันสกา เจ้าจงโยนมะม่วงสุกมาให้บ้าง เราจะกินมะม่วงเพราะความพยายามของเจ้า ลิงได้ฟังดังนั้นจึงได้กล่าวว่า แปดสิบเอ็ด นี่เพื่อน ท่านสรรเสริญข้าพเจ้า ผู้มีปกติหลุกหลิกด้วยคำไม่จริงเลย ท่านได้ยินหรือได้เห็นลิงตัวไหนบ้างที่มีใบหน้างาม แปดสิบสอง นี่หมองู การที่ท่านเข้าไปยังร้านขายข้าวเปลือกเมาแล้ว เฆี่ยนตีข้าพเจ้าผู้หิวโหย ยังฝังใจข้าพเจ้าอยู่จนทุกวันนี้ แปดสิบสาม ข้าพเจ้าเมื่อระลึกถึงการนอนอันเป็นทุกข์นั้นอยู่ ถึงแม้ท่านจะให้ครองราชสมบัติ แล้วขอมะม่วง ก็ไม่ยอมให้ เพราะข้าพเจ้าถูกท่านคุกคามอย่างน่ากลัวเช่นนั้น แปดสิบสี่ นักปราชญ์ควรผูกความเป็นเพื่อนมิตรไมตรีกับคนผู้ที่ตนรู้ว่ามีชาติตระกูล มีความอิ่มในครรภ์ ไม่ตระหนี่ อหิตุนทิกะชาดกที่ห้าจบ หก คุมาพิยะชาดก ว่าด้วยยักษ์คุมาพิยะ พระศาสดาทรงนำอดีตนิทาน มาแล้วตรัสว่า แปดสิบห้า ยักษ์คุมพิยะ เมื่อแสวงหาเหยื่อด้วยวางยาพิษ อันมีสีรสและกลิ่นเหมือนน้ำผึ้งไว้ในป่า แปดสิบหก ลาวชนผู้เข้าใจว่าเป็นน้ำผึ้ง ได้ลิ้มยาพิษเข้าไป ยาพิษนั้นออกฤทธิ์แรงกล้าแก่พวกเขา พวกเขาจึงถึงความตายเพราะยาพิษนั้น แปดสิบเจ็ด ส่วนเหล่าชนที่พิจารณาเห็นว่า นั่นคือยาพิษ แล้วงดเว้นเสีย ก็อยู่เป็นสุข ปราศจากทุกข์ ขณะที่พวกอื่นทุรนทุรายถูกยาพิษเผาผลาญ แปดสิบแปด กามทั้งหลายที่ฝังอยู่ในหมู่มนุษย์ บัณฑิตพึงทราบอย่างนี้ว่าเป็นพิษ กามนั้นเป็นทั้งเหยื่อเป็นทั้งเครื่องผูก ถ้ำที่อาศัยคือร่างกายตกอยู่ในอำนาจของมัจจุราช แปดสิบเก้า บัณฑิตทั้งหลายผู้กระสับกระส่ายย่อมงดเว้น กามทั้งหลายอันเป็นเครื่องบำเรอกิเลสเหล่านี้ ได้ทุกเมื่ออย่างนี้ ย่อมล่วงพ้นเครื่องข้องในโลกได้ คุมะพิยชาดกที่หก จบ เจ็ด สาลิยชาดกว่าด้วยลูกนกสาลิกา พระโพธิสัตว์แสดงธรรมแก่บริษัทผู้ประชุมกันอยู่ว่า เก้าสิบ ผู้ใดลวงเราให้จับงูเห่าด้วยคำว่า นี่ลูกนกสาลิกา ผู้นี้พร่ำสอนแต่สิ่งที่ชั่ว ถูกงูนั้นกัดตาย เก้าสิบเอ็ด นรชนใดต้องการฆ่าคนที่มิได้ทุบตีตน และคนที่มิได้ใช้ให้ผู้อื่นทุบตีตน นรชนนั้น ย่อมถูกฆ่าให้นอนตายเหมือนชายคนนี้ที่ถูกงูกัดตาย เก้าสิบสี่ ผู้ใดประทุษร้ายนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ ผู้ไม่มีความผิด บาปย่อมกลับมาถึงผู้โง่เขลานั่นเอง เหมือนผงธุลีที่คนซัดทวนลม สาริยชาดกที่เจ็ด จบ แปด ตจสารชาดก ว่าด้วยคือคาไม้ไผ่ พระราชาทรงเห็นเด็กเหล่านั้นไม่กลัวทั้งยังมีใจร่าเริง จึงตรัสถามว่า เก้าสิบห้า พวกเจ้าตกอยู่ในเงื้อมมือของศัตรู ถูกจองจำด้วยคือคาที่ทำด้วยลำไม้ไผ่ ยังมีหน้าผ่องใส เพราะเหตุไร พวกเจ้าจึงไม่เศร้าโศก พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นจึงได้กล่าวว่า เก้าสิบหก ความเศร้าโศกและความพิไรรำพัน ไม่ได้ประโยชน์เลยแม้แต่น้อยนิด คนที่เศร้าโศกเป็นทุกข์ศัตรูรู้เข้าแล้วย่อมพอใจ เก้าสิบเจ็ด ส่วนคนผู้เป็นบัณฑิตรู้หลักในการวินิจฉัยอรรถคดี ย่อมไม่สะทกสะท้านในเพราะอันตรายในการใดๆเขามีใบหน้าไม่เปลี่ยนแปลง ยังเหมือนเดิมศัตรูเห็นเข้าแล้วย่อมเป็นทุกข์ เก้าสิบแปด บุคคลพึงได้ประโยชน์ในที่ใดด้วยประการใดๆ คือด้วยการร่ายมนต์ ด้วยการปรึกษากับบัณฑิต ด้วยคำอันเป็นสุภาษิต ด้วยการให้สินจ้างรางวัล หรือด้วยประเพณี พึงภาคเพียรพยายาม ทำประโยชน์ในที่นั้นด้วยประการนั้นๆ เก้าสิบเก้า อันหนึ่งในการใดบัณฑิตรู้ว่า ประโยชน์นี้เราหรือบุคคลอื่นไม่พึงได้รับ แม้ในการนั้น บัณฑิตก็ไม่ควรเศร้าโศก พึงอดกลั้น ด้วยคิดเสียว่า กรรมเป็นของมั่นคง บัดนี้ เราจะทำอะไรได้ตจสารชาดกที่แปดจบ เก้า มิตตวินทุกะชาดก ว่าด้วยนายมิตตวินทุกะ นายมิตตวินทุกะเห็นเทพบุตรโพธิสัตว์นั้นจึงถามว่า หนึ่งร้อย ข้าพเจ้าได้กระทำอะไรไว้แก่เหล่าเทวดา ข้าพเจ้าได้กระทำความชั่วอะไรไว้ จากนี้จึงได้จรดที่ศีรษะ แล้วพัดผันอยู่บนกระหม่อมของข้าพเจ้า เทพบุตรโพธิสัตว์กล่าวว่า หนึ่งร้อยเอ็ด เพราะเหตุอะไรเล่า ท่านล่วงเลยปราสาทแก้วผลึกปราสาทเงินปราสาทแก้วมณี และปราสาททองแล้วมาณที่นี้ นายมิตตวินทุกะกล่าวว่า หนึ่งร้อยสอง ขอท่านจงดูข้าพเจ้าพูดถึงความหายนะ เพราะความสำคัญนี้ว่า ในที่นี้โภคะทั้งหลายเห็นจะมีมากกว่าปราสาททั้งสี่หลังนี้ เทพบุตรโพธิสัตว์กล่าวว่า หนึ่งร้อยสาม ท่าน เมื่อมีความปรารถนามากเกินไป ได้ครอบครองนารีสี่นางไม่พอใจนางทั้งสี่ ได้ครอบครองนารีแปดนาง ไม่พอใจนางทั้งแปด ได้ครอบครองนารีสิบหกนางไม่พอใจนางทั้งสิบหก ได้ครอบครองนารีสามสิบสองนาง ไม่พอใจนางทั้งสามสิบสอง จึงได้ประสบจัก จักรจึงพัดผันอยู่บนศีรษะของท่าน ผู้ถูกความปรารถนามากเกินไปขจัดแล้ว หนึ่งร้อยสี่ ขึ้นชื่อว่าความอยาก มีสภาพแผ่ไปยิ่งใหญ่ไพศาล ทำให้เต็มได้ยาก ก็ชนเหล่าใดกำหนัดตามความอยาก ชนเหล่านั้นจึงต้องเทินจักไว้ มิตตวินทุกะชาดกที่เก้าจบ สิบ ปลาสชาดกว่าด้วยปลาสเทวดา พญาหงส์ปรึกษากับปลาสเทวดาว่า หนึ่งร้อยห้า พญาหงส์ได้กล่าวกับปลาสเทวดาว่า นี่เพื่อน ต้นไทรงอกติดอยู่ที่ข้าคบของท่าน มันงอกขึ้นเพื่อจะตัดกิ่งอันเป็นที่รักของท่าน ปลาสเทวดาไม่เชื่อคำของพญาหงส์จึงกล่าวว่า หนึ่งร้อยหก ต้นไทรจงเจริญเติบโตขึ้น ข้าพเจ้าจะเป็นที่พึ่งของต้นไทรนั้น เหมือนบิดาและมารดา และต้นไทรนั้นจะเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าเหมือนกัน พญาหงส์กล่าวว่า หนึ่งร้อยเจ็ด เพราะเหตุใด ท่านจึงปล่อยให้ต้นไม้ที่น่ากลัวดุจข้าศึก เจริญเติบโตข้าคบ เหตุนั้น ข้าพเจ้าจะขอเตือนท่านแล้วจะไป การเจริญเติบโตของต้นไทรนั้นข้าพเจ้าไม่เห็นด้วย ต่อมารุกขเทวดานั้นคล่ำครวญอยู่ว่า หนึ่งร้อยแปด บัดนี้ไทรต้นนี้แหละ ทำให้เราหวาดกลัว เพราะไม่เชื่อฟังคำของพญาหงส์ ซึ่งเป็นถ้อยร้อยคำอันปานประหนึ่งว่าขุนเขาสิเนรุราช ภัยอันใหญ่หลวงจึงมาถึงเราแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสพระคาถาว่า หนึ่งร้อยเก้า ผู้ใดเมื่อเจริญขึ้น กลับกัดกินที่พึ่งอาศัยของตน ความเจริญของผู้นั้นผู้ฉลาดไม่สรรเสริญ นักปราชญ์รังเกียจความพินาศ จึงพยายามกำจัดรากเหง้า ของอันตรายนั้น ปลาสชาดกที่สิบจบ วัณณาโรหวรรคที่สองจบ